เทพสังหาร
ถังซานที่ถูกปกคลุมด้วยสีแดงเลือดนี้มองดูน่ากลัวเป็นอย่างมากทั้งร่างของเขาเปล่งแสงสีเลือดที่หนาวเหน็บดูเหมือนว่าการเคลื่อนไหวของเขาเชื่องช้าเล็กน้อยแต่ในความเป็นจริงราชาวานปีศาจซึ่งถูกพลังจิตของเขาครอบงำอย่างสมบูรณ์ต่อให้คิดหนีก็ไม่มีทางหนีพ้นเสียงภายนอกถูกพลังมหาศาลตัดขาดออกโดยสมบูรณ์เสียงที่ถังซานได้ยินมีเพียงเสียงเต้นของหัวใจที่ทรงพลังของเขาเองถังซานรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าร่างกายของเขามาถึงขีดจำกัดแล้วราวกับว่าหากเพิ่มพลังงานอีกเล็กน้อยร่างกายของเขาจะระเบิดออกทันทีราชาวานปีศาจมีชีวิตอยู่มานานหลายล้านปีมันไม่รอความตายอย่างแน่นอนเมื่อรู้สึกถึงความแข็งแกร่งของถังซานมันก็แทบคลั่งมือทั้งสองประสานกันเป็นรูปหัวใจวางไว้บนตำแหน่งของหัวใจซึ่งมีอัญมณีที่ดูราวกับกระแสน้ำวนอยู่บนหน้าอกของมันพลังงานที่น่ากลัวระเบิดออกมาอย่างกระทันหันความผันผวนของพลังงานมหาศาลพุ่งสูงขึ้นทันทีท่ามกลางเสียงระเบิดดังกึกก้องชุดเกราะบนร่างของราชาวานปีศาจก็ระเบิดออกในพริบตากลายเป็นพลังงานมหาศาลอีกครั้งกระแสน้ำวนสีม่วงที่มืดฟ้ามัวดินก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งบังคับให้พื้นที่ในฝั่งของมันเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีม่วงโดยสิ้นเชิงแม้ว่าออร่าที่ถูกระงับโดยสิ้นเชิงจะไม่สามารถฟื้นกลับมาได้อย่างสมบูรณ์แต่ก็สามารถประจันหน้ากับถังซานได้นี่คือภูมิหลังของสัตว์วิญญาณระดับล้านปีแม้ว่าราชาวานปีศาจจะไม่ได้มีทักษะมากมายเหมือนกับถังซานและไม่มีค้อนยักษ์พระสุเมธที่สามารถระเบิดพลังของตัวเองออกมาได้หลายครั้งเมื่อใดก็ตามที่ภูมิหลังของพลังระดับล้านปีระเบิดออกมาในเวลาสั้นๆมันก็สามารถขึ้นถึงระดับเทพได้เช่นกันถังซานและราชาวานปีศาจเคลื่อนไหวพร้อมกันนี่ไม่ใช่การหยั่งเชิงแต่เป็นการต่อสู้สุดชีวิตอย่างแท้จริงแสงสีแดงพร่างพราวทำให้ค้อนห้าวเทียนในมือถังซานกลายเป็นสีแดงอย่างสมบูรณ์สีแดงอย่างไร้ที่สิ้นสุดแผ่ออกไปในทันทีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นแล้วร่างอวตารสีแดงที่ปรากฏอยู่ด้านหลังถังซานพุ่งไปข้างหน้าทันทีหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับร่างของถังซานท่ามกลางสายตาของทุกคนถังซานหายไปแล้วสิ่งที่กำลังเคลื่อนไหวคือร่างอวตารสีแดงนั่นต่างหากแต่เมื่อมองดูอีกครั้งปรากฏว่าร่างกายของถังซานขยายใหญ่จนมีขนาดเท่ากับร่างอวตารสีแดงไม่สามารถแยกแยะระหว่างคนและร่างอวตารได้อีกต่อไปและค้อนห้าวเทียนที่เดิมอยู่ในมือของเขา ก็มาอยู่ในมือของร่างอวตารนั้นท่ามกลางเสียงคำรามราวกับเทพอสูรโบราณขอนห้าวเทียนซึ่งปราศจากการปรุงแต่งใดๆก็ทุบลงมาเวลาเดียวกับที่ค้อนนี้เหวี่ยงลงมาด้านหลังร่างอวตารขนาดยักษ์ปรากฏลวดลายซับซ้อนรูปวงกลมขึ้นลวดลายนั้นใหญ่มากเส้นผ่าศูนย์กลางถึง100 เมตรปกคลุมไปทั้งแผ่นฟ้าหากหูเลี่ยหน้าอยู่ที่นี่เธอคงจะตกใจมากเมื่อพบว่าลวดลายวงกลมนี้คือสิ่งที่เธอและถังซานได้ครอบครองมันด้วยกันในตอนนั้นเขตแดนเทพสังหารเพียงแต่ลวดลายของเขตแดนที่ปรากฏขึ้นในตอนนี้เต็มไปด้วยพลังงานอันน่ากลัวที่ไม่อาจอธิบายได้ทำไมเขตแดนเทพสังหารของถังซานในตอนนี้ถึงแข็งแกร่งขนาดนี้แข็งแกร่งราวกับเทพนั่นเป็นเพราะเขตแดนเทพสังหารของถังซานไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปมันพัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วเบื้องหลังราชาวานปีศาจร่างอวตารวานปีศาจขนาดยักษ์ปรากฏออกมาอีกครั้งในตอนนี้ทั่วทั้งร่างปะทุขึ้นท่ามกลางกระแสน้ำวนสีม่วงขนาดใหญ่ราวกับกระแสน้ำหมุนวนอยู่กลางอากาศชุดเกราะที่แตกกระจายบวกกับพลังงานทั้งหมดของมันหลั่งไหลเข้าสู่การโจมตีนี้อย่างสมบูรณ์กระแสน้ำวนขนาดยักษ์หมุนวนไปในพริบตาราวกับกลวยปลายแหลมปะทะเข้ากับขอนห้าวเทียนยักษ์สีเลือดเมื่อแสงสีแดงและม่วงปะทะกันพื้นที่ทั้งหมดดูเหมือนจะบิดเบี้ยวอย่างรุนแรงทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้าทุกคนดูเหมือนไม่ใช่เรื่องจริงจู่ๆน้ำทะเลก็ลดลง100 เมตรถูกพลังงานที่พุ่งพล่านกดดันจนเกิดเป็นหลุมน้ำวนยักษ์ทั่วทั้งน่านน้ำวานปีศาจแทบจะตกอยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกันเสียงระเบิดดังกึกก้องท้องฟ้าผืนทะเลในช่วงเวลานี้ดูเหมือนจะกลายเป็นนิรันดร์สีแดงอันน่ากลัวและสีม่วงมหาศาลมาบรรจบกันกลางอากาศท้ายที่สุดมันก็ควบแน่นกลายเป็นจุดเดียวและระเบิดออกอย่างรุนแรงอีกครั้งคลื่นพลังงานที่ไม่มีใครเทียบได้ทำให้ท้องทะเลส่งเสียงคำรามภายในระยะหลายร้อยลี้เกิดขึ้นยักษ์สึนามิขึ้นทันทีท้องฟ้ามืดครึ้มในทันใดไม่สามารถมองเห็นแสงอาทิตย์ที่สว่างพร่างพราวได้อีกต่อไปราวกับว่าดวงอาทิตย์ก็ยังกลายเป็นสีแดงม่วงความผันผวนของพลังงานมหาศาลทำให้อากาศแตกเป็นเสี่ยงๆรอยแตกขนาดใหญ่จำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นกลางอากาศกลืนกินอากาศและทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในอากาศอย่างบ้าคลั่งร่างอวตารทั้งสองแทบจะแยกออกจากกันในทันทีร่างอวตารสีแดงขนาดยักษ์หายไปแล้วร่างอวตารสีม่วงของราชาวานปีศาจก็แตกสลายแล้วเช่นกันเหลือเพียงร่างมนุษย์สองร่างโดยที่มีร่างของพวกเขาเป็นศูนย์กลางพลังงานที่รุนแรงนับไม่ถ้วนทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ก ซึ่งนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ท้องฟ้าเปลี่ยนสีท่ามกลางการปะทะกันอย่างรุนแรงนั้น แม้แต่พวกเขาเองก็ไม่สามารถควบคุมพลังงานที่รุนแรงนี้ได้ขวานห้าวเทียนในมือของถังซานหายไปแล้ว วงแหวนวิญญาณทั้ง8ก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆชุดเกราะสีม่วงบนร่างของราชาวานปีศาจก็หายไปเช่นกันร่างของมันสั่นสะท้านอย่างไม่หยุดหย่อนเลือดสดๆไหลออกจากทวารทั้ง7ของถังซานราวกับงูที่คดเคี้ยวหยดลงบนผืนทะเล ราวกับลูกระเบิดขนาดเล็กที่ระเบิดออกอย่างต่อเนื่องแม้แต่เลือดก็ยังเผยให้เห็นพลังงานที่น่ากลัวเช่นนี้แสดงให้เห็นว่าการระเบิดครั้งก่อนนั้นน่าสังเวชเพียงใดถังซานไม่ได้สั่นสะท้านเช่นเดียวกับราชาวานปีศาจเอวของเขายังคงตั้งตรงถึงแม้ว่าใบหน้าของเขาจะกลายเป็นสีม่วงและยังซีดเขียวแต่แววตาแห่งการสังหารของถังซานไม่ลดลงเลยแม้แต่น้อยสถานการณ์ของราชาวานปีศาจนั้นดีกว่าเขาเล็กน้อยแม้ว่าร่างจะสั่นสะท้านแต่มันเพียงเลือดออกปากและจมูกในแง่ของความเสียหายทางกายภาพร่างกายของมันที่เข้าสู่ระดับพระเจ้าไปแล้ว 99% นั้นเบากว่าถังซานมากราชาวานปีศาจกล่าวขึ้นเขาอ่อนแอลงมากแล้วเขาไม่มีทางเอาชนะข้าได้อีกต่อไปแต่แรงสั่นสะท้านจากก้นบึ้งของหัวใจสีเลือดที่ตาตึงอยู่ในหัวใจของเขาก่อนหน้านี้ทำให้เขาไม่มีความคิดที่จะโจมตีในตอนนี้ในใจของมันมีเพียงความคิดที่จะหลบหนีเท่านั้นแขนขาของถังซานและกระดูกหลายร้อยชิ้นดูเหมือนจะแตกเป็นเสี่ยงๆระดับความปั่นป่วนของเส้นลมปราณในร่างกายไม่น้อยไปกว่าตอนที่เขาระเบิดวงแหวนวิญญาณทั้งหมดเพื่อต่อสู้กับเชนเล่นเซียวแต่จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ในใจของเขาได้เอาชนะทุกสิ่งก่อนที่จะสังหารศัตรูได้ถังซานจะไม่มีวันล้มลงเด็ดขาดเขาหยิบไส้กรอกหนอนคิดตั้นหนึ่งชิ้นใส่เข้าไปในปากเมื่อเผชิญหน้ากับการจ้องมองของราชาวานปีศาจที่กำลังสั่นเทาและล่าถอยไปอย่างช้าๆถังซานไม่รอให้ผลของไส้กรอกหนอนคิดตั้นแสดงออกมาทั้งร่างของเขาก็พุ่งออกมาแล้วแม้ว่าราชาวานปีศาจคิดที่จะยืนหยัดลุกขึ้นสู้ต่อไปก็ไม่มีทางทำได้แล้วมันส่งเสียงร้องอย่างรุนแรงหันหลังกลับและวิ่งถังซานกล่าวขึ้นเจ้าไม่มีโอกาสแล้วลำแสงสีม่วงทองสองสายพุ่งออกจากดวงตาของถังซานตัดผ่านท้องฟ้าราวกับสายฟ้า ฟาดลงไปบนหัวของราชาวานปีศาจทุกที่ที่มันพาดผ่านไปแม้แต่พื้นที่สีดำที่ยังไม่ผสานคืนกลับมาหลังจากถูกทำลายก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆในพริบตาในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตและความตายราชาวานปีศาจหันกลับมาโดยไม่รู้ตัวคำรามออกมาด้วยเสียงต่ำปล่อยละลอกคลื่นวงกลมออกมาจากหัวของมันพยายามที่จะหยุดยั้งเนตรปีศาจสีม่วงของถังซานพลังงานสีม่วงวงแล้ววงเล่าแตกสลายภายใต้การโจมตีของเนตรปีศาจสีม่วงแสงเทพสีม่วงพุ่งตรงเข้ามาทำให้ความหวาดกลัวของราชาวานปีศาจเพิ่มขึ้นอย่างสุดขีดมันทำได้เพียงปล่อยพลังจิตออกไปอย่างสุดชีวิตเพื่อต้านทานการโจมตีจากแสงเทพสีม่วงให้ได้มากที่สุดและในตอนนี้เองหลังจากที่ถังซานยิงแสงเทพสีม่วงออกมาทั้งร่างของเขาก็หมุนอย่างรุนแรงเลือดจากทวารทั้งเจ็ดสาดออกไปพร้อมกับร่างของเขาที่หมุนอยู่แต่เลือดไม่ได้กระจายออกไปไกลแต่มันโอบล้อมอยู่โดยรอบร่างของถังซานทำให้เกิดมีแสงสีแดงจางๆโดยรอบร่างที่หมุนอย่างรวดเร็วของเขาไม่มีใครรู้ว่าตอนนี้ถังซานกำลังทำอะไรในที่สุดแสงสีม่วงทองก็สาดส่องลงบนหัวของราชาวานปีศาจราชาวานปีศาจที่อยู่กลางอากาศก็ตกอยู่ในอาการมึนศีรษะอย่างกระทันหันแต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรช่วงเวลาไล่เลี่ยกับที่ราชาวานปีศาจกำลังจะหมดสติในช่วงเวลาที่มันยังมีสติอยู่มันกลับรู้สึกโล่งใจขึ้นมาทันทีความหวาดกลัวเหล่านั้นดูเหมือนจะหายไปพร้อมกับการหมดสติหากไม่อยู่ในสถานการณ์ที่มั่นใจแล้วก็ถังซานไม่มีทางใช้แสงเทพสีม่วงออกมาง่ายๆเมื่อเปิดใช้งานแสงเทพสีม่วงมันก็เป็นภาระหนักสำหรับถังซานเช่นกันร่างของเขาที่หมุนอยู่ก็หยุดลงอย่างกระทันหันเคลื่อนไหวสลับหยุดนิ่งดูแปลกประหลาดมากทันทีที่ถังซานหยุดลงลำแสงสีแดงเก้าสายเวียงออกมาจากมือของถังซานในเวลาเดียวกันและชั้นของสีแดงที่อยู่รอบตัวของเขาก็หายไปเช่นกันหากสังเกตอย่างละเอียดจะพบว่าลำแสงสีแดงทั้ง9สายนั้นเหมือนกับใบไม้รูปวงรีนอกจากเป็นสีแดงเลือดแล้วก็ดูธรรมดาไม่หวือหวาหลังจากปล่อยลำแสงสีแดงทั้ง9นี้ออกไปร่างถังซานก็แก่งไปมาในอากาศอย่างรุนแรงไม่สามารถพยุงตัวอยู่ในอากาศได้แล้วและในตอนนี้เองพญาหงส์เพลิงแปดหัวที่บินออกไปไกลก่อนหน้านี้ก็มาถึงแล้วรับถังซานได้พอดิบพอดีเมื่อหมาหงจิ้นรับถังซานเสร็จก็รีบเปลี่ยนกลับสู่ร่างมนุษย์อาศัยสายลมพยุงตัวลอยอยู่ในอากาศมือทั้งสองจับซี่โครงของถังซานเขาไม่ได้ฉีดพลังงานของตัวเองเข้าไปในร่างของถังซานอย่างบุ่มบามแต่รีบพาถังซานถอยกลับมาอย่างรวดเร็วภารกิจที่ถังซานมอบให้หมาหงจิ้น คือให้รอรับร่างของเขาในตอนนี้ราวกับแสดงให้เห็นถึงญาณอย่างรู้ของเขาด้วยความช่วยเหลือของหมาหงจิ้นถังซานจึงไม่ล่วงลงไปในน้ำและในตอนที่หมาหงจิ้นบินผ่านไปลำแสงสีแดงทั้ง9สายก็พุ่งเข้าใส่ราชาวานปีศาจอย่างไม่ต้องสงสัยตำแหน่งที่ลำแสงทั้ง9สายทะลวงเข้าไปมีเพียงจุดเดียวนั่นคือหัวใจของราชาวานปีศาจลำแสงแต่ละสายที่พุ่งเข้าไปในร่างของราชาวานปีศาจไม่ใช่ทะลุผ่านแต่เป็นการระเบิดออกท่ามกลางเสียงระเบิด9ครั้งอย่างรุนแรงดังขึ้นต่อเนื่องหน้าอกของราชาวานปีศาจที่สูญเสียเกราะป้องกันไปแล้วถูกระเบิดออกเป็นหลุมขนาดใหญ่ดวงตาของราชาวานปีศาจดูเฉยชาเล็กน้อยร่างของมันยังคงลอยอยู่กลางอากาศมันจ้องมองถังซานด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความไม่เต็มใจเหมือนมันอยากจะพูดอะไรแต่เมื่ออ้าปากก็มีเพียงเลือดสีม่วงดำพุ่งพรวดออกมาในที่สุดสัตว์วิญญาณล้านปีที่ทรงพลังก็ไม่อาจพยุงร่างของตัวเองได้แล้วร่างที่อยู่สูงขึ้นไปในอากาศ3 เมตรร่วงลงสู่พื้นน้ำด้านล่างเมื่อสูญเสียพลังงานที่พยุงตัวเองมันก็ไม่สามารถคงอยู่ในร่างมนุษย์ได้อีกต่อไปร่างของราชาวานปีศาจกลับสู่ร่างวานอีกครั้งกลางอากาศร่างยักษ์ยาว200 เมตรกระแทกน้ำอย่างแรงและในส่วนหน้าของร่างกายของมันมีบาดแผลขนาดใหญ่ที่เกือบทำให้ร่างขาดออกจากกันร่างมหึมาของมันกระแทกลงไปในน้ำพื้นทะเลกลายเป็นสีแดงในทันทีด้วยเลือดของมันพลังงานที่พุ่งพล่านก็ปะทุขึ้นมาเกิดขึ้นสึนามิขึ้นอีกครั้งแม้แต่ความสามารถระดับเสี่ยวไปในสถานการณ์ที่ยังไม่ได้เตรียมตัวยังถูกคลื่นซัดออกไปไกลหลังจากนำนิ่งหลงหลงบนลงไปใต้น้ำจึงหลบการโจมตีของคลื่นสึนามิรอบนี้ได้เมื่อเห็นว่าราชาวานปีศาจได้ตายลงแล้วในที่สุดถังซานก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกหายใจเข้าออกอย่างหอบเหนื่อยผลของไส้กรอกหนอนคิดตันเริ่มแสดงออกมาเส้นลมปราณของถังซานที่ปั่นป่วนเริ่มคลายออกอย่างช้าๆอาการบาดเจ็บของถังซานค่อยๆฟื้นตัวจากผลของไส้กรอกหนอนคิดตัน ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรในคลิปนี้โปรดเขียนลงในช่องความคิดเห็นและลาก่อนเจอกัน EP หน้าครับไม่ต้องระลึกถึง Tang Gui อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง Tang Gui ด้วยนะครับขอบคุณครับ